Ready ชอเล็กขึ้นไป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 ขึ้นไปขึ้นไปเออเออเออไม่ล่วงไม่หล่นก็ภูมิใจแล้วลูกเอ้ยประคับประคองไปก่อนนะตอนนี้เอาห้าอันดับให้ได้นะฮะใครรู้ตัวว่าหยุดอันดับที่หกไปแล้วล่วงไปอีกหนึ่งครับโอ้โห เฮ้ยแม่เสียดายครับ ประคองรถดีๆลูกยังเป็นดิสนีย์อันดับที่หนึ่งครับพอใจสองครับดิสนีย์กับสุทธิรักษ์ จะเสียบกันมาขึ้นมาแล้วสุทธิรักษ์เล็งมาหน่อยลูก ไปล่วงกันหน่อยนิดนึงนะตอนนี้สามอันดับครับ ผ่านไปครึ่งสนามแล้วนะเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายที่ดาดิสนีย์อาซีดีไซน์สุทธิรักษ์ยาดาพอใจไปฝนและดีดาแล้ววันนี้อันดับที่หนึ่งเป็นใครไปเลยครับน้องดิสนีย์แชมเปี้ยน ดิสนีย์นะฮะวันนี้ขอทวงคืนตำแหน่งแชมป์ให้ชาวเชียงใหม่ได้ภูมิใจกันหน่อย สร้างตำนานแชมป์เหล็กอีกแล้วนะดิสนีย์นะคะเก่งมากอันดับ